สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ได้มาส่งมอบรถ Toyota CAMRY นะครับ สวัสดีพี่ติงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ของพี่ติงเนี่ย รู้จัก Perfect Car ได้ยังไงครับผม
อ๋อผม เปิดดูจากทาง YouTube ครับแล้ว
YouTube
ผมก็เลยศึกษา เรื่องเกี่ยวกับเต็นท์นี้
ครับผม
ทำการโปรโมทเรื่องเกี่ยวกับการขายรถยังไง
ครับผม
แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาดูรถเขา มีจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่
ก็ศึกษาจาก YouTube ประมาณ2 เดือน
2 เดือน
แล้วก็แอบมาดูเต็นท์ว่าเต็นท์ลักษณะเต็นท์เป็นยังไง
<laughs> มาดูเต็นท์จริงก่อน
แล้วก็ ลักษณะ รถมีจำนวนเยอะจริงอย่างที่พูดไหม
ครับผม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ได้แอบเข้ามา แบบเดินมาแบบ เหมือนคนปกติทั่วไปเดินดูแบบ
ดูเฉย
เฉยๆอย่างนั้นอ่ะไม่ได้กะที่จะมาเอารถหรอก
ๆครับผม
อันนี้พอเจอกับพิกแล้วคุยกันแล้วก็เกิด
ครับ
พื้นฐานน่ะชอบตัว CAMRY อยู่แล้ว
ครับผม
ก็เลยคุยกันเรื่องรถ CAMRY กัน
ใช่ครับ
ก็เลยถูกใจก็เลยตัดสินใจ เลือก รถเต็นท์นี้เนื่องจากว่าพี่เต้ยที่ว่าเป็นเจ้าของ
ครับผม
CEO ที่เนี่ยเขา present เรื่องเกี่ยวกับคุณภาพและเรื่องเกี่ยวกับ ความ
จริงใจการันตี
จริงใจใช่ก็เลย
ใช่ครับผม
มีความมั่นใจที่จะออกรถจากเต็นท์นี้นะครับ แล้วก็ผมมั่นใจที่ออกรถจากเต็นท์นี้นะครับ
ใช่
เรื่องเกี่ยวกับการออกรถก็ใช้เงินแค่999 บาทนะครับ
อันนี้ได้จริงนะครับ
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงครับ
แล้วก็มีส่วนต่างให้ด้วย 50,000
ใช่ครับส่วนต่าง
นะครับ
50,000 นี้ก็ ช่วยในเรื่องของประกันชั้นหนึ่งก็ save ไปได้ตั้งเยอะเลยนะครับแล้วผมพอจะมีเงินเหลืออีกผมก็มาเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัว
ใช่
option ในรถอีกนิดหน่อย
ใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีออกรถที่นี่นะครับ
ใช่ครับก็ครบเลย
ช่วยเราได้หลายอย่างนะครับ
แต่ก็ยินดีมากครับที่พี่ติงมาออกรถกับที่ Perfect Car
ครับ
นะครับ ออกกับใครก็ได้นะครับ จริงๆ แต่วันนั้นก็มาเจอพี่ก็ยินดีมากนะครับ
ครับ
ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ใครอยากได้รถดีๆแบบนี้นะครับ ดูทาง YouTube บ่อยๆ มาได้แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาก็ออกได้เช่นกัน
ครับ
นะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบรถก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ